รับสมัครผู้ชมจำนวนมาก กดติดตามเพื่อให้ถึง 100,000 Subscribe และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับข่าวสารจากทางเรา สวัสดีครับ พบกับเรา Hroyrang Studio นะครับผม วันนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงเรื่อง <coughs> ดารุมะ บุฟเฟ่
<chuckles> บุฟเฟ่อะไร voucher ทิป อ่า
นะ เริ่มต้นที่ voucher ทิปก่อน
เออ
เดี๋ยวเราจะเกิดรายละเอียดเนี่ยอยู่ในเนื้อเรื่องเลย
อืม
มาที่ voucher ทิปก่อน
อืม
เริ่มแรกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กลุ่มคนรักบุฟเฟ่
อืม
Buffet Lover น่าจะเป็นเพจนะครับผม
อ๋อ
พูดคุยกัน เพราะว่าเหมือนซื้อไอเนี่ยมาแล้วอะ voucher อะ
จะไปกินตรงนู้นก็ปิดตรงนี้ก็ปิด
ปิดบ่อยชิบหายเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็ทำไปทำมา เริ่มปิดหมดเลยเสร็จแล้วก็บอกปรับปรุงปรับปรุงใช่ไหม
ใช่ทุกสาขาปิด ปรับปรุงอะไรนักหนา
เออ เออแล้วเขาก็บอกว่าวันที่18จะเปิดใช่ไหม
ใช่ใช่
พอถึงวันที่18ที่ผ่านมาเงียบ
เงียบ
แล้วคราวนี้ทั้ง เพจ ทั้งช่อง YouTube ทุกช่องทางที่สื่อสารได้หมดปิดหมดหายหมดเลย
หายไปไหนอะ
ก็หายไปเลยหายไปไหนกูจะไปรู้ไหมเล่า เรียกมาถามกู เออ
อืม
สงสัยเขาจะไปดูไบใช่ใช่ใช่ตอนหลังมีข่าวบอกว่าเจ้าของอ่ะไปดูไบแล้วอ่า
ต้องบอกงี้เลยนะผมนะบุฟเฟ่เนี่ยนะบางคนซื้อ voucher ไปเนี่ยนะเขามีขั้นต่ำด้วยไหมลุง ในการจะซื้อ voucher
คือ voucher ปลาแซลมอนใช่ไหม
ครับผม
199 บาท เออหัวละ199 บาทแต่ว่ามีข้อแม้ต้องซื้ออย่างน้อย5ใบใช่ป่ะก็199คูณ5ไปก็ประมาณ1,000 บาทนั่นแหละขาดนิดหน่อย
ขันนิดหน่อยนะ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่ามีหลายๆคนที่เขาเดือดร้อนไงเนี่ยเพราะว่าเขาซื้อไปขายต่อใช่ไหมลุง
เออตัวนี้แหละคือตัวกลไกสำคัญทำให้บุฟเฟ่ ของทุกๆที่ที่ทำแบบเนี้ยที่ขายถูกๆเนี่ยเขาจะซื้อไปกักตุนไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปกระจายข่าวขายแล้วก็จะทั้งโปรโมททั้งแชร์โอ้โหมีคนช่วยทำงานให้ไง
อ๋อ เต็มที่เลย
เต็มที่เลย เจ้าของบุฟเฟ่เจ้าของที่ทำ gift voucher ลักษณะนี้ก็จะมีรายได้เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำแบบรวดเร็วเออ
ต้องบอกเลยนะฮะว่าดารุมะเนี่ยนะฮะ คือหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ก็คือปิดเลยใช่ไหมลุง voucher เนี่ยก็คือไม่ได้ใช้เลย
คือมันเป็นผลพวงจากโควิดนี่แหละจริงๆแล้วคนทำธุรกิจทุกคนเนี่ย ทำมาสักขนาดเนี้ยไม่ได้คิดที่แบบเริ่มต้นว่าไม่ได้คิดที่แบบจะเอาโกงอะไรหรอกแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ต้องทำอันนี้ก็แล้วแต่วิธีการแก้ปัญหาของแต่ละคน
ใช่ครับผมนะ
อ่า
voucher ทิปจบไปแล้วนะ
ครับ
จบการโดยที่ว่าบางคนก็ได้ใช้แล้วบางคนก็ยังไม่ได้ใช้
อืม
มันก็แล้วแต่นะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็อย่าลืมไปร้องสคบนะครับผมนะบางคนถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วบางคนเป็นผู้เสียหายโอเคนะฮะเรามาต่อกันที่เรื่องที่2เลยลุง
ไม่ได้ใช้ อืม คือเรื่องอะไร
เรื่องที่2นี่นะคืออะไรซื้อแฟรนไชส์ 2.5 ล้าน
2.5 ล้านโอ้โหมีคน
ของดารุมะอีกแล้วเนี่ย
มีอยู่คนหนึ่งซื้อ6แฟรนไชส์
โอ้
เท่าไหร่โอ้
<chuckles> พูดไม่ออกเลย
เป็น 10 ล้าน
เออ
เสียหายเยอะซึ่งตรงเนี้ยเขา
เออ
ก็กลายเลยอ่ะเป็นจำเลยไปด้วยเพราะว่าคนที่ซื้อ
ทำไมอะลุง
gift voucher จากเขาไง
อ๋อ
ไปทวงไอ้นู้นไม่ได้ไปทวงไอ้เจ้าของใหญ่ไม่ได้ก็ต้องทวงแฟรนไชส์แทน
อ่า
มันเป็นตามงูกินหางเลยคราวนี้เขาก็เลยรวมตัวกันที่จะไปแจ้งความว่าเขาก็เป็น เขาเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่เป็นจำเลย
อ่า
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ข้อความกฎหมายช่องทางที่ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
โอเคครับผมนะเพราะว่าหลังจากที่เกิดการเสียหายนี่นะบางคนก็ไปอยู่ในกลุ่มไลน์ที่เรียกร่วมเรียกร้องอะไรอย่างนี้อ่า
ครับ ใช่ใช่ แล้วมีอีกหนึ่งที่เสริมว่า ทางข้อความทุกชาวเน็ตเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยของถูกอย่างนี้ทำไมไม่ ราคาถูกเกินไปทำไมไม่เอะใจซึ่ง
เอะใจ เออ
มันเป็นกลไกการตลาดที่แบบดึงดูดลูกค้าใช่ไหมมีคนที่คิดวิธีการนี้แล้วเขาก็ทำแล้วมันก็โอเคไง
ใช่มี
ใช่ไหม มันมีเยอะแยะไงจะทำให้บอกว่าเอ้ยอย่าไปซื้อมันก็ไม่ใช่ไงเพราะว่ามันจนปัญญาจริงๆทั้งไอ้คนที่ไปเก็งกำไรเนี่ยก็เคยได้อีก
อ่า เออ เออใช่เคยได้ไง
เออมันก็จะไปห้ามเขาจะหาว่าเขาโลภมากมันก็ไม่ใช่
ทุกอย่างมันการันตีไง
มันเป็นช่องทางที่ว่าจะหาเงินเสริมของทุกๆคนใช่ไหม
ต้องครับ
เออคราวเนี้ยเอาจริงๆนะ มันลามไปถึงผู้บริหารประเทศด้วยซ้ำใช่ไหมที่ปล่อยให้สถานการณ์น่ะมันกลายเป็นอย่างนี้มีหลายคนที่คิด
นี่ ลุง
จะต้องแบบหาทางรอดให้กับธุรกิจของตัวเองหลายๆวิธี
อืม
ใช่ไหม
อ่า
ตรงเนี้ย
เขาเขามักจะบอกเสมอเลยนะว่าศีลธรรมกับไอ้นักธุรกิจเนี่ยมันมาด้วยกันไม่ได้
ใช่คือ เรื่องนี้บอกอะไรกับเรา
อืม
มันมีโมเดลอย่างเงี้ยมาก่อนแล้วคือแหลมเกตโมเดล
เออ
ลักษณะเดียวกัน
เออ
ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะทำให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้าแต่คราวเนี้ย
อืม
ไปแก้ไขปัญหาผิดวิธีโดยการใช้เงินอนาคตบ่อยเกินไปอันเนี้ยเคสแบบนี้นะมันจะต้องเป็นครั้งครั้งแล้วก็หยุดมี
อ่า
limit แต่พอทำไปแล้วเนี่ยเสพติดวิธีการใช้เงินอนาคตเข้ามาเยอะเกินไปแล้วทำให้ผู้บริหารเนี่ยแก้ปัญหาในทางที่ผิด
อ๋อ
ตรงนั้นมันไม่มีสถานการณ์โควิดอันนั้นแหลมเกตนั้น แย่มากกว่านี้แต่เนี่ยมันเจอสถานการณ์โควิดหลายคนต้องปิดกิจการแต่จริงๆแล้วนะ
ครับ
ทุกธุรกิจถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เจอลักษณะแบบนี้
อ่า
ต้องเข้าแก้ปัญหาแบบชนปัญหาอย่าหนีปัญหาแบบนี้
อ่าอ่า
เพราะว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยมันหลายหลายส่วนเลยนะลูกน้องก็เดือดร้อนใช่ป่ะลูกน้องเนี่ยตกงานกันเป็นแถว
อืมอืม อ่าใช่ เห็นลูกน้องเขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงตอนที่มีโควิดนะตนก็ยังไม่เคยลืมบอสบอสที่อาแขนรับ
อ่า เขาก็รักลูกน้องใช่ไหมเขาก็ต่อสู้เพื่อลูกน้องมาตลอดจนสุดท้ายมันไปไม่ไหว เขาคำนวณผิดพลาดอะไรตรงนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่เกิดสงครามยูเครนนะ
ทำไมลุง
ยูเครนรัสเซียเนี่ยปลาแซลมอนมันขึ้นราคาจากกิโล250กลายเป็น690
ทำไมเขาอ้อม
ถ้าเกิดว่าแค่250เนี่ยเขาจะขาดทุนไม่เยอะ
อืม
แล้วยังสู้ต่อได้
โอ้โห
แต่พอขาดทุนเยอะเสร็จแล้วซัพพลายเออร์ที่ส่งปลาแซลมอนให้เขาเนี่ย
เยอะ ทำไมครับ
ได้ข่าวว่ายังค้างเงินเขาต้อง30 ล้าน เสร็จแล้วพอมาทำ gift voucher ราคาแบบเนี้ยเขามองขาดเหมือนกันคนทำธุรกิจอ่ะ30 ล้านเก่ายังไม่ให้กูเลยกูจะส่งปลาแซลมอนให้มึงไปได้ยังไงมึงขายขาดทุนขนาดนี้
เออ
นี่ไงแต่ถ้าเกิดแค่250ขาดทุนไม่เยอะคนส่งไอ้ซัพพลายเออร์เนี่ยเขาจะส่งปลาให้
เออเออ
เพราะว่าไอ้ทางนี้ก็แก้ไม่ได้กูขายไปแล้วไงตอน 199ตอนที่คิดไอ้โมเดล
เออ
ไอ้ราคาเนี่ย 199 ตอนนั้น
คิดว่ามันจะช่วยพลิกวิกฤตและเป็นโอกาส
มัน250ไงปลาแซลมอน
เออ
ก็ขายไปแล้วแต่ปุ๊บ690ไปไม่ถูกเลยเขาแก้ปัญหานะจากปลาแซลมอนสดมาเป็นปลาแซลมอนแช่แข็งมันก็จะถูกลงมาอีกหน่อยนึง
เออ
แต่ว่า มันก็ยังแพงอยู่ดีเพราะว่าต้นทุนมันสูงก็เลยทำให้ปัญหาเนี่ยมันบานปลายมาถึงขนาดนี้
น่าเป็นข้อคิดสำหรับใครหลายๆคนที่จะทำธุรกิจนะครับผมต้องบอกเลยว่าดราม่าของเรื่องนี้บทสรุปแล้วอะไรนะเจ้าของเขาบินไปไหน
ครับ ไปดูไบครับ
ไปทำการเกษตร
คือก็ยังไงก็
<laughs>
ทุกๆคนนะก็ ดำเนินชีวิตด้วยการใช้สติอย่าไป หวังอะไรมากกับสังคมณเวลานี้นะมันน่าสิ่วน่าขวานทุกๆอย่าง
ใช่ใช่
ใช่ป่ะวันๆก็ call center แม่งมาทุกรูปแบบ <laughs> ใช่ไหม
ไปรษณีย์
เออ
ตำรวจพิเศษ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันส่งจดหมายมาเลยอ่ะแล้วบอกว่าเราลืมจ่ายนู่นจ่ายนี่ให้เราสแกนจ่ายสแกนไปเสร็จปุ๊บแม่งยึดโทรศัพท์เราไปเลย
กระทรวงยุติธรรม เราทำมันนะ
ห้ามสแกนเลยแม่งก็พูดยากอะไรเนี้ยทุกอย่างต้องใช้สติใช่ป่ะ
อ่า ใช่เพราะมันพูดอย่างอื่นไม่ได้แล้วมันจะต้องตีอย่างเดียว
ใช่ นะยังไงเราก็ขอฝากเรื่องราวนี้ไว้แค่นี้นะครับ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะอะไร
อย่าเพิ่ง เมื่อกี้ลืมตอนเปิดตัวเราลืมบอกไปที่เราหายไปอาทิตย์นึงเนี่ย
อ่า
สตูดิโอของเราไฟไหม้นะเดี๋ยวเราก็จะรวบรวม
บอก
มา
ภาพบรรยากาศแล้วกัน
ภาพบรรยากาศของสตูดิโอเก่าเนี่ยเอามาให้ดูนะ
ที่เราหายไปอย่างไหนก็บอกอย่างนี้เลย
โอ้เจ็บช้ำเหมือนกันเราก็เจ็บช้ำเหมือนกันนะครับ
หน้าสิวหน้าขวานด้วย
ไม่เป็นตอตะโกเลยนะโอเคนะครับยังไงก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
โอเค แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ